ไฟแล้วครับ อีกสักครู่เราจะเห็นควัน ปีไหนขอกันนั่งภาคที่พี่คนบ่เคยไปเบิ่งไก่จักเถื่อ
บ่ฮู้ว่าห่มกลางเป็นยังไง
ครับกำลังดู ทิศทางลมล่มเงาไม้ คนอยู่ดูสถานที่3หลังจากนั้นก็จะเหลือ2และก็จะทำการจุดไม่เกิน2คน
เราจะปรับผู้ที่ทำไม้เสียบลูกชิ้นแหลมนะครับ เพราะว่าเจ้าของที่นาฝากมาขอให้ ปีที่แล้วไม้เสียบลูกชิ้นสอดหลังตีน
สอสายฝน จุดแล้ว
ฮะคือแลนยากแท้ เข้าบังเกอร์นะครับ
ครับเข้า รับประกันด้วยช่างโคล่าช่างอ๋อย
ถ้าไม่
ขึ้นแล้วครับท่าน สอสายฝน ขึ้นอย่างสวยงาม เรามาลุ้นต่อไปว่า ร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่ คิวต่อไปจอดเลยนะครับลำดับที่17สปปคควายเข้านาสปปคควายเข้านานะครับเข้าเลย และก็ ลำดับที่18ซุปเปอร์โฟโต้1จอคิวไว้เลยนะครับ